คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งประเด็นใครที่เป็นแฟนบอลของลำพูนนะฮะวอริเออร์เนี่ยน่าจะติดตามแล้วก็รู้จักชื่อของทางด้านของบอสตาลเป็นอย่างดีนะครับคือวันนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยได้มีการเข้าไปบุกจับนะฮะบอสตาลเนื่องจากว่ามีค้นหาหลักฐานแล้วก็มีเข้าใจว่าเกี่ยวข้องกับเครือข่ายเว็บพนันที่มีชื่อว่า ts911.com เนี่ยและพบว่าบอสตาลเนี่ยมีส่วนเอี่ยวด้วยเลยเป็นที่มาของการที่ต้องมีการตรวจสอบวงเงินเนี่ยนะครับที่มีการหมุนเวียนภายในบัญชีกว่า 1,000 ล้านบาทว่าเงินตรงนี้เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับสโมสรนะฮะลำพูนวอริเออร์หรือไม่เพราะว่ามันอาจจะเข้าข่ายในเรื่องของการฟอกเงินถูกไหมฮะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเรื่องของเครือข่ายเงินต่างๆนะครับที่บอสตาลใช้อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือว่าสโมสรนะครับลำพูนวอริเออร์เนี่ยถ้าหลังจากนี้พบว่ามีการใช้เงินจากเครือข่ายเว็บการพนันเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปิดหรือถอนตัวออกจากประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์นั่นเองครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับติดตามประเด็นนี้กันหน่อยดีกว่าครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะก็เข้าไปจับกุมเนี่ยบอสตาลนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรลำพูนวอริเออร์ในทีมของไทยลีกได้ที่จังหวัดพะเยาคือใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของบอสตาลเนี่ยจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยเพิ่งจากเข้ามาเรียกว่าเป็นการซื้อสโมสรเนาะคือเรียกว่าเป็นประธานทีมดีกว่าแบบนี้แล้วเป็นประธานสโมสรของลำพูนวอริเออร์ซึ่งทีนี้ปุ๊บปรากฏว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องที่มาเป็นเรื่องของเครือข่ายเว็บการพนันนี่แหละ
ครับ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาไปกับบอสตาลนะครับเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์และฟอกเงินโดยหนึ่งในนั้นก็คือการซื้อทีมฟุตบอลแล้วก็มีรายงานด้วยนะฮะว่าทรัพย์สินที่คาดว่าจะต้องถูกยึดเนี่ยมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทมีทั้งบ้านที่ดินแล้วก็รถหรูเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับรวมถึงสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์คือที่มันเป็นประเด็นกันอยู่ในตอนนี้ก็คือว่าคือบอสตาลเนี่ยถ้าสมมติว่าทำคดีเว็บพนันแล้วก็ฟอกเงินเนี่ยคือถ้าใช้เงินใช้จ่ายในแบบของตัวเองก็ปกติแต่มันมีส่วนเอี่ยวเนื่องนั้นก็คือว่ามาเป็นประธานและเพิ่งซื้อสโมสรนี้เลยคุณผู้ชมลำพูนวอริเออร์มันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์เนี่ยจะต้องถูกเอี่ยวเนื่องมาจากในการฟอกเงินหรือเปล่าเพราะว่าบอสตาลเนี่ย มีเรียกว่าเป็นแหล่งที่มาของเงินเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบก็คือเว็บพนันออนไลน์ที่มีชื่อว่า ts911.com แล้วก็มีความเอี่ยวเนื่องมาจนทำให้ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะต้องเสนอศาลออกหมายจับมาแล้วเมื่อวานนี้สำหรับลำพูนวอริเออร์เดี๋ยวทำให้ใครหลายคนรู้จักก่อนเนาะก็คือตอนนี้เนี่ยมีการเลื่อนขั้นนะฮะเข้าไปสู่ไทยลีกเมื่อปีที่แล้วซึ่งฤดูกาลล่าสุดนะครับก็จบไปอันดับที่ 10 ของตารางแล้วก็กำลังจะอยู่ในระหว่างการปรับปรุงสนามแม่กวงสเตเดียมแล้วก็เพิ่งจะประกาศนะฮะร่วมมือกับกลุ่มผู้บริหารรายใหม่ของสโมสรไปเมื่อวานนี้เองก่อนที่จะบอสตาลเนี่ยจะถูกจับกุมตัวนะฮะมันก็เลยเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอยู่ในตอนนี้ทีนี้ไปดูพฤติการของเจ้าหน้าที่กันหน่อยดีกว่านะครับคือต้องบอกว่าพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะฮะผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี ในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการเนี่ยท่านเองก็เปิดเผยนะฮะก่อนเข้าร่วมสอบปากคำนะครับนายพงศิริหรือว่าบอสตาลประธาน สโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์ซึ่งเป็นผู้ต้องหานะครับท่านบอกว่าการสอบปากคำวันนี้เนี่ยจะเน้นการสอบเกี่ยวกับประเด็นต่างๆตั้งแต่การเริ่มดำเนินการธุรกิจนี้แล้วก็อาชีพนะครับรวมไปถึงที่มาที่ไปของการทำธุรกิจและก็แหล่งที่มาของรายได้ว่ามีรายได้ในถูกกฎหมายหรือไม่ซึ่งเบื้องต้นนะฮะก็พบแล้วแหละว่ามีการเปิดให้เล่นพนันมาเป็นระยะเวลานานนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจของปอท.เนี่ยจริงๆเริ่มสืบสวนกันมาตั้งแต่ปี 2560 ใช้ระยะเวลาก็คือประมาณ 6 ปีที่ผ่านมาแล้วจากนั้นในปี 63 นะครับถึงปี 64 ทางปอท.เองเนี่ยก็ได้มีการส่งรายงานนะครับการสืบสวนมายังตำรวจ PCT แล้วก็ได้รับเรื่องเนี่ยมาดำเนินการต่อนะฮะจนกระทั่งสามารถดำเนินการจับกุมได้โดยต้องดูนะฮะว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะรับสารภาพหรือไม่เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยทางด้านของท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะฮะผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีที่ท่านเป็นหัวหน้าชุดจับกุมในครั้งนี้เนี่ยท่านบอกว่า ถ้าตอนนี้เนี่ยพยานหลักฐานมีเพียงพอก็จะขออนุมัติหมายศาลในการออกหมายจับบอสตาลกับพวกอีก3รายด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้จับบอสตาลได้แล้วคือพฤติการของบอสตาลเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเกิด ที่ผมบอกไปเนาะคือปี 63 ถึงปี 64 เนี่ยก็มีการดำเนินการธุรกิจนะฮะในแบบของการเล่นพนันออนไลน์หรือเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเส้นทางการเงินเนี่ยมันก็หมุนเวียนอยู่ในรูปแบบของการฟอกเงินนู่นนี่นั่น blah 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 แต่ปรากฏว่าในการเปิดตัวเนี่ยสโมสรลำพูนวอริเออร์เนี่ยมันมีการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกเมื่อปีที่แล้วแล้วก็มันเพิ่งจะ ประกาศความร่วมมือกับกลุ่มผู้บริหารหลักรายใหม่ก็คือบอสตาลมันก็เลยเป็นประเด็นที่ถ้าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยสืบไปแล้วว่าวงเงินอีก 1,000 ล้านบาทเนี่ยมันมาจากที่บอสตาลเนี่ยเล่นเปิดเว็บพนันออนไลน์ สโมสรลำพูนวอริเออร์จะมีปัญหาหรือไม่อย่างไรหลังจากนี้จะต้องมีการเหมือนแบบเปลี่ยนผู้บริหารใหม่หรืออาจจะต้องมีการปิดตัวสโมสรไปหรือเปล่าหรือว่าเงินอัดฉีดก่อนหน้านี้มาจากเงินสีเทาหรือไม่อย่างไรนี่คือประเด็นที่เราต้องดูกันหลังจากนี้ด้วยนะฮะ
ครับ